พี่พี่พี่แบกผมด้วยนะครับผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ
โอเค พี่อยู่แรงไหน
นะ
พี่อยู่แรงไหนแล้ว
อยู่แรงแดงครับแรงแดง
แดงแดงอ่ะแดงแดง
อยู่แรง
แรงแดงแม่นแล้วแม่นแล้ว
อยู่แรง
แดง
แรงแดงกันครับ
พวกพวกพี่พี่โดเอ่อเอ่อแบกผมด้วยนะครับ
โอเค
โอเค
ถ้าโฟกัสเกิดสองมาให้พี่เลยนะ
โอเคพี่พี่อย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับ
ได้ปืนแล้ว
พี่พี่พี่อย่าโกหกผมนะครับพี่ต้องแบกผมจริงนะ
โอเค
มีคนบอกผมด้วยนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเค พี่ใจดีจังเลยครับ
ชื่อโฟกัสครับอยู่เบอร์สองแล้วครับ
อยู่ปสองเหรอครับผมอยู่ปหนึ่งเองแต่แต่ผมเสียงแก่ไปหน่อยนึงครับพี่
โอเคครับ
โอเคผมเพิ่งหัดเล่นเองนะครับผมอยู่ปหนึ่งนะ
โอเค
พอดีพอดีเน็ตเพิ่งเข้าบ้านผมอะครับ
ในเบอร์สี่ ซ้ายซ้ายซ้าย
เก็บวงไปชุบเลยพี่เก็บวงไปชุบเลย
ผมเก็บไปหนึ่งแล้วพี่ผมเก็บไปหนึ่งแล้ว
ระวังซ้ายก็มีนะข้าง
ผม ผมผมถอยก่อนนะพี่ผม
อัน
ชุบเบอร์พี่
ถอยก่อนนะ
ครับครับ
โอเคโอเค ผมชุบผมผมผมดึงได้หนึ่งคนนะพี่
ไปตรงนั้น
พี่บอกจะแบกผมอะพี่ไม่แบกผมเลยอะ
ใช่ใช่หรือว่าชุบวงเลยก็ได้นะ
วงชุบไม่ได้ครับ
มีคนคน
พี่
เฮ้ย เข้ามาหลังได้ไงอะ
พี่มัน
โอ้พี่โทษทีพี่โทษทีมันเข้าหลังเมื่อกี้มันเข้ามาอยู่หลังได้ไงอะ
มีคนมาว่ะ บางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้างครับ
โอเคโอโอเค ขอโทษพี่ขอโทษพี่ มันเข้าหลังผมอะผมไม่เห็นนะพี่
อู้อู้ ใช่ใช่พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนี่แหละมันมาตอนไหนก็ไม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันมันได้ยินเสียงเลยพี่ ความหวังแล้วแหละความหวังแล้วแหละ
รู้พี่มันมัน
ความ
ผมหวังว่ามันมีเยอะมากเลยนะพี่ว่าตอนนั้น
ใช่ใช่เยอะเยอะมาก
ตอนที่ผมดูมัน มันอยู่ตรงเนี้ยเป็นตี้เลยเป็นอยู่ตู้อ่ะ
โฟกัสโฟกัส
มันเป็นตี้เลย
พี่พี่โฟกัสไม่ไหนไหนบอกจะแบกผมอะพี่โฟกัสไม่แบกผมเลยอะ พี่โฟกัสอะพี่ไม่แบกผมเลยอะ
เอาโฟกัสตายแล้วใช่เหรอ
ใช่
อันอัน อันมาเป็นตี้เลยโฟกัสอันโฟกัสยิงไม่ทันนะ
โดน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 ตุ๋ยหลังกับพี่โฟกัสอะ
เป็นเป็นเพื่อน
พี่พี่พี่เบอร์หนึ่ง พี่เบอร์
พี่เบิร์น
พี่พี่เบอร์ พี่เบอร์สองนี่ความหวังแล้วพี่เบอร์สองอะ สวยสวยพี่เบอร์สองสวย
เหลือสิบ
นั่งไปเรื่อยนั่งไปเรื่อยสิบห้าสิบห้าคน เอาให้ติดเอาให้ติดหนึ่งในสิบก็พอ
เฮ้ยพี่เหลือสิบสามคนแล้วพี่
ใช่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 
ถ้าไม่รวมเราก็เหลือสิบสามพี่เปิดเลยเปิดเลยมันอยู่หลังๆ
เปิดเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เข้าไปเข้าไปเข้าไปพี่เข้าไปค่อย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  ค่อยๆโอเคเนียนๆไว้เนียนๆไว้พี่
โอเค
โอเคสวยสวย
เนียนๆไหมพี่อย่า อย่าทำตัวสุ่มสี่สุ่มห้ามันจะยิง
พี่อย่าไปฟันลมเดี๋ยวมันได้ยิน พี่อย่าไปฟันลมเดี๋ยวมันได้ยิน ซ้ายมีซ้ายมีพี่ซ้ายมี
นั่นนั่นมัน อย่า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 เปิดอย่าเปิดมัน
พี่อย่าไปฟันลมดิ
แอบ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 
เดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยิน
มัน
โอเคโอเคสวยสวยพี่
ตอนพี่เดินแล้วมันมันมีเสียงเท้าแต่ตอนบักอันนั้นเดินแล้วมันไม่มีเสียงเท้าเลย
สวย สวยพี่สวยแจ๋วซ้ำเลยซ้ำก่อนไอ้บอลนิดนึง สวยพี่ พี่ไม่มีไอ้บอลเหรอโอเคสวย
เหลือสิบสอง พี่พี่ลง
ขวาขวาพี่ขวาโอเค
ลงจะลง
นั่นไง สวยพี่สวย แจ๋ว
หงายเลย
<laughs>